สวัสดีครับ วันนี้พี่ใจอ้ำก็จะมารีวิวของเล่นไขลานครับ เป็นเครื่องบินไขลานแบบดึงนะครับ ที่ซื้อมาจาก โลตัสนะครับ นี่ครับเป็นของเล่นเสริมทักษะเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับ ตอนนี้พี่ใจอ้ำก็หัดดึงอยู่นะครับ นี่ก็ส่งให้แม่นะครับ ช่วย ปล่อย ครับนี่คือลักษณะแบบนี้นะครับ
เอาเล่นยัง
อันนี้นะครับ ก็ช่วยฝึกทักษะ กล้ามเนื้อมือของ เด็กนะครับทำให้ แข็งแรงนะครับ ฝึก การ ปล่อย ว่า
หมดร้านให้แม่ขายแม่ไป
เครื่องบินจะได้ แล่น บินได้นะครับ อันนี้ก็ทดสอบการดึงนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อมือครับ ดึงครับ ดึงรอบนึง
ดึงดิ ดึงดิ
สอบ ทักษะ การดึงครับกล้ามเนื้อมือ